เจอเจอ ซี อาร์ เอฟ ด้วยครับ
บ่อหลวง ไอ้แม่โถมันจะขึ้นไม่ได้แต่ตรงแม่โถอะก่อนเข้าหมู่บ้านมันจะมีอุทยานมันเปิดก่อนวันที่หนึ่งธันวาได้ซ้ำคนไปเที่ยวตั้งแต่ก่อนนั้นแล้ว
สวัสดีครับวันนี้วันที่สี่ ธันวานะสองห้าหกสี่
แต่ว่ามันยังไม่ประกาศเป็นทางการ
เราจะไปเกอร์เซโลกันนะ ก็จะมี ซี อาร์ เอฟ พี ซี เอ็กซ์ ซี บี ห้าร้อย แล้วก็ Dream นะ
ร้อย
ลองดูครับไปได้หรือเปล่า สวัสดีครับ วันนี้ก็เที่ยง สี่สิบเก้า นาที ก็ถึงแม่ฮ่องสอนแล้ว รอสมาชิกอยู่ ตอนนี้อยู่ตรงแม่เสลียงครับ ทางเข้าแม่เสลียง เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายไปสบเมย นะครับ เดี๋ยวเจอกัน โอ้ โอ้ นี่เป็นรถที่เรามากันครับ สี่คัน ตอนแรกก็กังวล Honda Dream กับ พี ซี เอ็กซ์ ที่ไหนได้ คันใหญ่ล่วงสองคัน หักเลย กับ ซี อาร์ เอฟ ล้มไปสองรอบ อาจารย์แมนครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้
อ๋อ ก็ เออเขาเรียกว่าอะไรดีนะ ประสบการณ์ <laughs> เป็นประสบการณ์ยกรถที่คุ้มค่ามาก ในการออกทริปครั้งแรก
โอ้ very good เอิร์ธเอิร์ธว่าไงบ้างครับ
ชิวๆครับส่วนหลังบ้าน
โอ้โหแจ๋ว
ใครๆก็มาได้
ว้าวอ้าวเก่งครับผม
ครับ ทีมร้อยก็มาไง
เออเนอะ
มาได้เลยครับ
คุ้ม
ชิวๆฮะ
คุ้มค่า อ่า หมูกระทะกันหน่อย ขอบคุณครับผม เอ่อ ตอนนี้ เวลา ทุ่ม สามสิบห้านาที เกือบตาย โอ้โห คลิปลำบากทัวร์จริงๆ เอ่อ ลมแรงมากครับตัวนี้ แล้วเรากำลังทำอาหารกันอยู่ โอ้โห very good ไม่ลืมแน่นอน ในครั้งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ารอดูกันครับผม
สนับสนุนโดยโลตัส
อ่าไหนสนับสนุนโดยโลตัส อ่า มีอะไรบ้างครับ โอ้โห น้ำสุกี้แม่ประนอม เอ้ยไม่อะไรนะพันท้ายนรสิงห์แสงโสมนะครับ เสียดายนะโซดาพลาดไปหน่อยนะ <laughs> กิ้งกลางทางเรียบร้อย โอเคครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
จะไปมันก็ไปได้แต่มันแบบไม่ แต่กลัว search หาที่นอนกลัว